สวัสดีทักทาย ยามค่ำก่อนนอนนะคะ ทุกๆคนมาเหมือนเดิม มาทาครีมให้ดูเหมือนเดิม วันนี้เปลี่ยนมุมนิดนึง มามุมนั่งแพ็คงานก็เลยจะมีกล่องงานที่จะเตรียมแพ็คส่งนะคะ แล้วก็ กล่องลังเตรียมแพ็ค แล้วก็วันนี้นอกจากที่ พี่นุชจะทาครีมแล้วนะคะ พี่นุชจะ นี่ มีอุปกรณ์ มา อันนี้เป็นแหวนทองคำแท้นะคะ แหวนทองคำแท้นะ จะเอามาทดสอบ สาร ปรอท ในครีมไข่มุกผสมบัวหิมะให้ดูนะคะ เพราะว่าพี่นุชดูมาจากใน ที่เขาแนะนำนะคะในอินเทอร์เน็ตใน YouTube นะคะว่าถ้าจะทดสอบครีม ที่มีสารปรอทนะ วิธีหนึ่งก็คือว่า เหมือนที่พี่นุชเคยทำให้ดูนะคะ มีคลิปทำให้ดูแล้วทั้งใน YouTube ทั้งใน Facebook นะคะ ไปตามดูใน YouTube ได้คลิป ทดสอบสาร ปรอทสารไฮโดรควิโนน สารสเตียรอยด์นะคะ ว่าในครีมไข่มุกผสมบัวหิมะของพี่นุชเนี่ย ของแท้เกรด A เนี่ย มันมีไหม ทดสอบกันให้ดูจะๆเลยนะคะ แล้วก็ ตัวทดสอบสารปรอทนะคะ วิธีง่ายๆเลยก็คือว่าให้เอาตัวครีม นะ ทาที่ท้องแขนบริเวณท้องแขนนะคะ แล้วก็เอาพลาสเตอร์แปะไว้ แล้วพลาสเตอร์อีกแผ่นหนึ่งก็แปะบริเวณข้างๆกันนะคะ โดยที่ไม่ต้องทาครีมเนาะเพื่อเปรียบเทียบกัน ทิ้งไว้ 5-12 ชั่วโมงนะคะ แล้วก็แกะพลาสเตอร์ดูว่า พลาสเตอร์ ถ้าบริเวณที่ทาครีมเนี่ย มันขาวซีดมากกว่า ใต้พลาสเตอร์อันที่ไม่ได้ทาครีมให้สงสัยไว้เลยว่า มีสารปรอทแน่ แต่ที่พี่นุชทดลองนะคะ ครีมไข่มุกผสมบัวหิมะของพี่นุชนะ ของแท้เกรด A เนี่ย ไม่มีแน่นอนนะคะ ที่อย่างที่ทำให้ดูแล้วนะคะ อ่ะแล้วก็อีกวิธีหนึ่งนะคะวิธีนี้ก็คือค่อนข้างลงทุนนิดนึงเขาบอกว่าให้เอาทองคำแท้นะคะทองคำแท้มาถูๆกับครีมตัวที่เราสงสัยว่ามีสารปรอทหรือเปล่านะ อันนี้ก็คือพี่นุชจะ นี่นะคะนี่นะ เนี่ยตัวที่พี่นุชทาทุกคืนนี่เลยเนี่ย ทดสอบจากตัวที่ทาทุกคืนนี่เลย นะคะ เดี๋ยวเอาอีกเดี๋ยวน้อยไปเดี๋ยวไม่เห็น เสียดายครีมนะเนี่ย อ่ะ เห็นไหม เห็นไหมเอ่ยนี่นะคะ เนื้อครีมของพี่นุชจะมีสี ขาวอมเหลืองนวลๆนะคะเนื้อครีมเนี่ยจะเป็นแบบ เป็นเนื้อครีมเลยนะคะเป็นเนื้อครีมดูแน่นๆไม่มีลักษณะเป็นเม็ดเป็นอะไรทั้งนั้นนะคะเป็นเนื้อครีมดูแบบ อ่อนนุ่มน่าใช้เลยนะคะและอันนี้แหวนทองนะพี่นุชจะเอาแหวนทอง ถูลงไปเลย จะถูยังไงให้ พอถูแล้วมันก็แตกกระจายออกอะ <laughs> จะถูยังไงให้มันยังแบบเป็นครีมอยู่ที่มืออะ <laughs> พอถูปั๊บไอ้ส่วนที่ซึมมันก็ซึมนี่ขนาดใส่เยอะแล้วนะ วนถูวนเบาๆเขาบอกว่าวนสักประมาณ สักพักหนึ่งอะ เนื้อครีมมันก็จะเปลี่ยนสีนะเปลี่ยนสีเป็นสีดำเป็นสีดำหรือสีน้ำตาลถ้ามีสารปรอทนะ เนี่ย พี่นุชวนแล้วสีครีมมันก็ ซึมเข้าเนื้อ <laughs> ซึมเข้าผิวพี่นุชไปแล้วเนี่ย เนี่ย ไม่มีการเปลี่ยนแปลงใดๆนะคะ สีของเนื้อครีม สีของทอง สีของทองสีของเนื้อครีม ก็ไม่มีอะไรเปลี่ยนแปลงอ่ะก็ยังเป็นสีเดิมเลยอ่ะเดี๋ยวนะพี่นุชเกลี่ย ให้มันเข้ามารวมกันก่อน เพราะว่ามันกระจายไปตามผิวพี่นุชและไอ้ส่วนที่ซึมลงผิวก็ซึมลงไปนะคะ เนี่ย ก็ยังอยู่เหมือนเดิม แหวนทองก็ยังเป็นเหมือนเดิมเนี่ย แหวนทองก็ยังเป็นแหวนทองเหมือนเดิม เนี่ยสีครีมก็ยังอยู่เป็นครีมเหมือนเดิมไม่เปลี่ยนสีไม่เปลี่ยนอะไรเลย เนี่ยก็พี่นุชก็ทดสอบ ทดลองให้ดู จะๆเลยนะแต่อันนี้พี่นุชเน้นย้ำนะว่า พี่นุชไม่รับประกันที่อื่นนะ เพราะอย่างที่พี่นุชพูดทุกครั้งเลยว่าครีมไข่มุกบัวหิมะมีหลายสูตร มีหลายแบรนด์มีหลายเกรดนะพี่นุชจะรับประกันเฉพาะ รับประกันให้เฉพาะลูกค้าที่รับจากพี่นุชเท่านั้นเพราะว่าอย่างที่บอกเวลาที่มีของเข้ามีครีมเข้าอย่างเงี้ยพี่นุชจะทดสอบทดลองเหมือนกับ เพราะว่าตัวพี่นุชอะอย่างที่ทุกคนเห็นนะพี่นุชต้องทาเองทุกวันอยู่แล้วทาให้ลูกค้าดูทุกวันอยู่แล้วทาทั้งเช้าและเย็นเลย ถ้ามันมีสารอันตรายอะ พี่นุชแย่แน่ แต่จะบอกว่า ตัวพี่นุชอะนะ อย่างที่บอกว่าเคยมีประสบการณ์เป็นฝ้าแบบไม่ได้บอกเอารูปให้ดูเลยแหละเป็นฝ้าแบบหนาแบบสองข้างแก้มเลยนะ แล้วก็ผ่านการรักษามาเยอะ แล้วก็ครีมที่หมอให้ตัวยาที่หมอให้ทาเป็นตัวยาไฮโดรควิโนนผสมสเตียรอยด์ แต่ใช้ในการควบคุม ของหมอผู้เชี่ยวชาญเขาจะใช้ในปริมาณในเปอร์เซ็นต์ที่ เขาเรียกว่าอะไรนะ ผิวใช้ได้รับได้อะไรอย่างเงี้ย พี่นุชก็คือจะรู้ว่าไอ้กลิ่นอะ กลิ่นของสารตัวเนี้ยกลิ่นมันเป็นยังไงคือทาจนจำกลิ่นได้อะเพราะว่าเวลาที่ทาเนี่ยต่อให้เป็นสารอันนั้นอะก็ต้องใช้เวลาแบบ หลายเดือนอะ ประมาณในช่วงที่ทาใช่ไหมแล้วพอจางไปแล้วเนี่ยเวลาจะเลิกเนี่ยเลิกเลยไม่ได้ก็คือต้องค่อยๆถอนค่อยๆถอนค่อยๆทาครีมตัวนี้ วันอะไรเงี้ยคือค่อยๆถอนออกไปเพราะฉะนั้นพี่นุชจะจำกลิ่นไอสารไฮโดรควิโนนกับ สเตียรอยด์ได้นะแต่จะพูดแค่ปากเปล่าก็คือแบบเดี๋ยวลูกค้าไม่เชื่อก็พี่นุชก็ทดสอบให้ดูนะคะโดยการที่เอาครีมมาแล้วก็หยด ผงซักฟอกเข้มข้นอ่ะพี่นุชใช้เป็นผงซักฟอกแบบที่มันเป็นเจลซักฟอกมาเลยอ่ะแบบข้นเลยอ่ะก็หยดลงให้เห็นก็ให้ดูจะๆเลยว่าสีก็ไม่ได้เปลี่ยน เพราะว่าพี่นุชมั่นใจเลยมันไม่มีมันไม่ได้กลิ่นเลยอ่ะ ส่วนตัวสารประหลอดเนี่ยพี่นุช ยังไม่เคยเจอกับตัวเพราะฉะนั้นไม่รู้ว่าไอ้กลิ่นไอ้อะไรอย่างเงี้ยมันเป็นยังไง แต่ที่แน่ๆก็คือครีมของพี่นุชนะคะทั้ง3ตัว จากที่คุณหมอบอกนะว่าสารอันตรายพวกเนี้ยมันจะมีกลิ่นที่แรงกลิ่นที่ฉุนเพราะฉะนั้น เขาจะต้อง ใส่กลิ่นให้เป็นกลิ่นที่แบบ กลิ่นหอมๆเยอะๆเพื่อดับกลิ่นสารเคมีแล้วก็ใส่สีเข้มๆเพื่อที่ คือครีมพวกนี้เวลา ผ่านไปเวลามันโดนอากาศอะไรอย่างเงี้ยเวลาผ่านไปสักระยะหนึ่งเงี้ย มันจะเปลี่ยนสีซึ่งเปลี่ยนจริงอย่างที่บอกว่าพี่นุชเคยได้ยาหมอมาใช่ปะ พอได้ยาหมอมา แล้ว มันมีอยู่ คือพี่นุชท้อแล้วพี่นุชไม่อยากทาแล้วพี่นุชก็วางครีมทิ้งไว้เลยปรากฏว่าผ่านไปจำไม่ได้ว่าเวลาเท่าไหร่แต่ว่า น่าจะ 4-5 วันน่ะ พอไปหยิบอีกทีคือมันกลายเป็นสีน้ำตาลแล้ว ครีมตัวที่หมอผสมมาให้กลายเป็นสีน้ำตาลแล้วคือมันโดนกับอากาศซึ่งเนี่ย พี่นุชตั้งวางทิ้งไว้2 วัน 3 วัน ก็ยังอยู่สีเดิมสีปกติไม่มีอะไรเปลี่ยนแปลง แล้วเนี่ย ที่เขาอยู่ในกระปุกอย่างเงี้ยคือกลิ่นอะ กลิ่นเขาจะแบบ หอมแบบอ่อนๆอะหอมอ่อนๆหอมน่าใช้อ่ะแล้วก็ เวลาที่ทาลงบนผิวเนี่ยอย่างที่เพื่อนๆเห็นน่ะ พอทาปุ๊บ เนี่ย มันจะซึมเลยอะซึมลงสู่ผิวเลยไม่ทิ้งเขาเรียกอะไรไม่เป็นคราบขาวไม่เป็นเม็ดอยู่บนผิวอะก็คือลงซึมลงสู่ผิวไปเลยอะ แม้แต่ตัวขมิ้นเนี่ย ถ้าเวลาที่ทาบางๆเนี่ยเห็นไหม ก็แทบจะแบบไม่เหลือเนื้อครีมค้างอยู่บนผิวอะนอกจากว่าตัวพี่นุชเนี่ยเป็นคนที่แบบ มือหนักอะทาครีมมือหนักอะทาเยอะชอบพอกอะไรอย่างเงี้ย ก็อาจจะเห็นว่าเวลาที่พี่นุชทามันจะเหลืองมากอะไรเงี้ยจริงๆแล้วมันก็ไม่เหลืองมาก เนาะสีก็เป็นแบบสีธรรมชาติอะสีส้มแบบสีส้มแบบขมิ้นธรรมชาติอะ นั่นแหละ อ่ะโอเควันนี้มา ทาครีมด้วย ทดสอบด้วยทองให้ดูลงทุนเลย <laughs> ลงทุนไปเอาทองแม่มาเลยนะคะ ลงทุนไปเอาทองแม่มาไอ้นี่เลยมาทดสอบทดลองเลยคือถ้าพังก็ของแม่ <laughs> โอเควันนี้ไปแล้วเดี๋ยวพี่นุชต้องแพ็คงานต่อมี เดี๋ยวกะว่าจะแพ็คสัก10แพ็คแล้วเดี๋ยวพรุ่ง10กล่องแล้วเดี๋ยวพรุ่งนี้ค่อยว่ากันอีกทีนึงโอเควันนี้ไปแล้วบ๊ายบายสวัสดีค่ะ